คณะกรรมการโรคติดต่ออยุธยานะคะก็ได้มีการติดตามแนวทางการกระจาย ATK สำหรับกลุ่มเสี่ยงผ่านแอปเป๋าตังและแนวทางการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเด็กนักเรียนค่ะ โดยที่ห้องประชุมอโยธยาศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะคุณภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดครั้งที่ 46 ค่ะพร้อมกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอค่ะโดยได้ร่วมประชุมผ่านระบบซูมนะคะณที่ตั้งเพื่อที่จะขับเคลื่อนการดำเนินงานและกำหนดมาตรการบริหารสถานการณ์โรคติดเชื้อ
ครับ
ภายในพื้นที่นั่นเองค่ะ
ครับ
โดยในที่ประชุมค่ะก็ได้ติดตามสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็เตรียมด้านสาธารณสุขในการจัดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกภายใต้มาตรการการเฝ้าระวังด้านสาธารณสุขค่ะก็ COVID Free Setting ในช่วงวันที่
ครับ
10 ถึง 19 ธันวาคมนะคะแล้วก็ความก้าวหน้าในเรื่องของการเปิดตัว Kick Off อยุธยาโมเดล
ครับ
โรงงานต้นแบบมาตรฐานในการจัดการป้องกันและควบคุมโรคโควิด -19 โดยมีการจัดทำคู่มือการพัฒนาเพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ประกอบการได้นำไปขยายผลติดไม่ต้องปิดค่ะภายใต้แนวคิดของผู้ว่าราชการจังหวัดเศรษฐกิจเดินหน้าอยุธยาปลอดภัยทุกภาคส่วนร่วมใจห่างไกลจากโควิดค่ะแล้วก็ยังได้มีการกระจาย ATK สำหรับกลุ่มเสี่ยงผ่านแอปเป่าตังซึ่งคาดว่าจะได้รับชุดตรวจพร้อมกับแจกจ่ายได้ภายในสัปดาห์นี้รวมทั้งแนวทางการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเด็กนักเรียนค่ะเพื่อจะเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนปีการศึกษาที่ 2 2564 ค่ะ